หลายคนอาจยังไม่รู้ฟังก์ชันนี้นะคะ คือการ play คลิปให้ speed เร็วขึ้น พูดง่ายๆว่าอาจจะมีบางคนทำคลิปแล้วมีการยืดเยื้อนะคะ เราอยาก speed เราอยากฟังให้มันเร็วๆนะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเทคนิคมาบอกนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคฟังก์ชันดีๆแบบนี้มาดูค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็เข้ามาที่ช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็มาเลือกคลิปหนึ่งคลิปนะคะ พอเลือกคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปแล้วเนี่ย ให้เราเอานิ้วนะคะ จิ้มที่ขอบด้านซ้ายนะคะ เกือบเกือบขอบเลย ก็จิ้มเลยค่ะ จิ้มค้างนะคะ ปุ๊บ เราจะสังเกตว่าจะมีการ speed ของคลิป สังเกตจากด้านล่างได้เลย มันจะเป็น สองเอ็กซ์ นะ หรือเราจะจิ้มที่ด้านขวาของจอนะคะ ก็จิ้มเลยข้างๆนะคะ จิ้มค้างปุ๊บ คลิปก็จะ speed เห็นไหมคะ สังเกตที่ด้านล่างก็จะมี สองเอ็กซ์ เห็นเหมือนกันนี่ เรียกว่าเป็นการ speed ดูคลิปให้ไวขึ้น ให้จบเร็วขึ้นนั่นเอง โอ้ บางคนอยากดูเร็วๆนะคะ รู้มาก่อนไหมว่าการจิ้มตรงนี้และตรงนี้ก็คือซ้ายและขวาเนี่ย จิ้มค้างเนี่ย และจะทำให้เราดูคลิปแบบ speed ได้ โอ้ หลายคนก็ยังไม่รู้นะ อ่ะ นี่แหละง่ายๆ ฟังก์ชันที่ถูกฝังและซ่อนอยู่ในช่องของเรานะคะ อ่ะ ใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้ค่ะ ว่า ฟังก์ชันใน TikTok เนี่ยมีเยอะมาก ถ้าไม่รู้อะไรตรงไหนเนี่ย เข้ามาดูคลิปที่หน้าช่องของเจ้าแม่ไอทีได้เลยนะคะ